สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาอัปเดตนะครับการเพิ่มเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการนะครับโดยข่าวล่าสุดก็ว่าจะมีการเพิ่มให้ทุกคนคนละ 1,000 นะครับแล้วก็จะมีการยกเลิกจากแบบเดิมแบบขั้นบันไดนะครับหลังจากที่มีการแจ้งมาจากทางพม.ว่าจะมีการปรับเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็นแบบถ้วนหน้าคนละ 1,000 บาทนั้นที่ผ่านมานะครับทางภาคประชาชนก็ติดตามทวงถามมาโดยตลอดนะครับว่าจะปรับเพิ่มให้เมื่อไหร่ซึ่งทางพม.ก็แจ้งแล้วนะครับว่าจะมีการนำเรื่องนี้นะครับเสนอต่อครม.ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน 2567 นี้แล้วก็มีลุ้นนะครับที่จะได้เงินในปีนี้อีกด้วยนะครับซึ่งก็เป็นที่แน่นอนยืนยันแล้วนะครับว่าการเพิ่มเงินให้ผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,000 บาทถ้วนหน้านั้นใช้งบน้อยนะครับกว่าโครงการเงินหมื่นดิจิทัลถึง 8 เท่าเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารนี้ด้วยนะครับรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับความคืบหน้าล่าสุดการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,000 บาทต่อกันทุกคนก็เข้มงวดนะครับใกล้จะอนุมัติเต็มทีแล้วนะครับซึ่งล่าสุดพม.ก็เตรียมเสนอครม.เพื่อของบประมาณนะครับในเดือนมิถุนายน 2567 นี้ซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,000 บาทนั้นใช้งบน้อยกว่าโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทถึง 8 เท่าด้วยกันนะครับก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ไทย PBS นะครับ The Active นะครับโดยบอกนะครับว่า ทวงสวัสดิการเกิดยันแก่ชี้ใช้งบน้อยกว่าเงินหมื่นดิจิทัลถึง 8 เท่านะครับ เครือข่ายภาคประชาชนประกอบไปด้วยนะครับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม PMove เครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรม WeFair เครือข่ายสลัมสี่ภาคและเครือข่ายภาคประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการและอีกหลายภาคส่วนนะครับร่วมกันติดตามความคืบหน้าการยกระดับสวัสดิการ5มาตรการที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะครับ โดยหวังว่านะครับจะพัฒนาคุณภาพชีวิตได้แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับ สำหรับการยกระดับสวัสดิการ5มาตรการนะครับเน้นครอบคลุมทุกช่วงวัยตั้งแต่เกิดยันแก่โดยข้อเสนอนี้ก็มีผลสืบเนื่องจากมติคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ PMove เมื่อวันที่ 30 เมษายน 257 นะครับโดยมีร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานนะครับแทนรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยนะครับซึ่งการประชุมในวันนั้นได้มีมติเห็นชอบการขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการโดยรัฐด้านสวัสดิการกลุ่มเปราะบางนะครับโดยสรุปมาตรการ 5 ข้อดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากเดิมนะครับ600ถึง 1,000 บาทจะปรับเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนทุกช่วงอายุนะครับ2นะครับเบี้ยความพิการนะครับจาก800 บาทจะปรับเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ 3นะครับเงินอุดหนุนเด็กจะเป็นระบบถ้วนหน้า600 บาทนะครับก็หมายความว่าเด็กที่เกิดมานะครับตั้งแต่0ถึง6ขวบจะได้คนละ600 บาทนะครับ4นะครับเงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์เดือนที่5ถึง9นะครับเดือนละ 3,000 บาทก็หมายความว่าสำหรับท่านใดนะครับที่ตั้งท้องนะครับรัฐบาลก็จะมีเงินอุดหนุนนะครับเดือนที่5ถึง9นะครับก็มีลุ้นนะครับรับคนละ 9,000 ถึง 12,000 บาทนะครับ แล้วก็5นะครับเงินอุดหนุนสวัสดิการประจำเดือนก็จะเป็นผ้าอนามัยสตรีนะครับ ด้านนายนิติรัตน์ทรัพย์สมบูรณ์นะครับผู้ประสานงานเครือข่ายรัฐสวัสดิการเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมหรือ WeFair บอกนะครับว่าการผลักดันเรื่องสวัสดิการในวันนี้จะเป็นก้าวสำคัญของระบบสวัสดิการไทยนะครับเพื่อช่วยโอบอุ้มกลุ่มเปราะบางตั้งแต่เกิดจนแก่โดยเฉพาะเด็กกว่า 4.3 ล้านคนจะได้รับเงินอุดหนุนนะครับแบบถ้วนหน้าไม่ต้องรอการสงเคราะห์ขณะที่ผู้พิการกว่า 2 ล้านคนสตรีมีครรภ์กว่า 500,000 คนและผู้สูงอายุกว่า 11 ล้านคนที่ล้วนเป็นกลุ่มเปราะบางในสังคมไทยก็จะได้รับประโยชน์จากสวัสดิการนี้พร้อมกันนะครับนายนิติรัตน์ยังกล่าวอีกนะครับว่างบเดิมรัฐบาลได้จัดสรรเรื่องนี้อยู่แล้วประมาณ 130,000 ล้านบาทหากว่าทั้ง 4 เรื่องนี้เข้าครม.นะครับงบจะเพิ่มขึ้นประมาณ 60,000 ล้านบาทซึ่งใช้งบน้อยนะครับกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ใช้งบประมาณ 560,000 ล้านบาทหรืองบ1ใน 8 ของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองนะครับขณะที่ทางพม.นะครับก็ประกาศแล้วนะครับว่าจะนำเรื่องการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,000 บาทเข้าครม.นะครับในเดือนมิถุนายนที่ถึงนี้นะครับ โดยนายอนุกูลปีดแก้วนะครับปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ชี้แจงว่ากระทรวงพม.นะครับจะทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอเรื่องเข้าครม.นะครับภายในเดือนมิถุนายนช่วงสัปดาห์ที่2ถึง3และจะมีการทำงานร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนด้วยอย่างไรก็ตามนะครับประชาชนยังต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปว่าครม.นะครับจะเห็นชอบกับมาตรการเหล่านี้อย่างไรนะครับ ซึ่งหากเรานะครับย้อนดูงบประมาณปี 2567 ช่วงวัยไหนได้เท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 มีวงเงินสูงถึงนะครับ 3.48 ล้านล้านบาทโดยมีงบประมาณลงทุนกับสวัสดิการคนแก่แต่ละช่วงวัยอยู่ที่ 3.87 แสนล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 11 ของงบประมาณทั้งหมดเงินจำนวนนี้ก็สะท้อนให้เห็นภาพรวมของสภาพสังคมไทยในปัจจุบันและอนาคตผ่านมุมมองนะครับของการจัดสรรงบประมาณสวัสดิการสำหรับแต่ละช่วงวัยโดยข้อมูลรายจ่ายเพื่อสวัสดิการนะครับของแต่ละช่วงวัยในงบปี 2567 พบว่ามีการจ่ายนะครับเพื่อคนช่วงวัยเรียนมากที่สุดก็คือประมาณ 141,000 ล้านบาทนะครับหรือประมาณ 36.59% รองลงมาก็คือช่วงวัยแรงงานนะครับ 135,000 ล้านบาทประมาณ 34.83% นะครับอันดับ 3 ก็คือช่วงวัยสูงอายุ 94,000 ล้านบาทนะครับประมาณ 24.26% และน้อยที่สุดก็คือช่วงวัยเด็กนะครับ 16,000 ล้านบาทประมาณ 4.32% นะครับและหากเทียบกับจำนวนประชากรแต่ละช่วงวัยโดยข้อมูลจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะครับเมื่อปี 2565 พบว่ามีประชากรในวัยทำงานมีจำนวนมากที่สุดราว 36 ล้านคนรองลงมาก็คือวัยเรียน 13 ล้านคนวัยสูงอายุ 11 ล้านคนและน้อยที่สุดก็คือวัยเด็กนะครับมี 4 ล้านคนนะครับอันนี้ก็เป็นการชี้ชัดแล้วนะครับว่าเงินงบประมาณนะครับของผู้สูงอายุนะครับที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับน้อยกว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเงินเยียวยานะครับของผู้สูงอายุนะครับหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนมิถุนายน 2567 นี้เงินผู้สูงอายุยังได้รับเท่าเดิมนะครับยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าหากเข้าครม.อนุมัติก็มีลุ้นที่จะปรับให้ในเดือน ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะครับการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุยังเป็นแบบเดิมแบบข้ามบันไดอยู่นะครับโดยผู้สูงอายุจะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุ 60-69 ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 บาทผู้สูงอายุที่มีอายุ 70-79 ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพจำนวน 700 บาทผู้สูงอายุที่มีอายุ 80-89 ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ 800 บาทและผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ไปนะครับจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพเดือนละ 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็รับสูงสุดนะครับก็สำหรับการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นแบบถ้วนหน้าคนละ 1,000 บาทนั้นนะครับล่าสุดทางพม.ก็เตรียมเสนอครม.เพื่อขออนุมัติงบประมาณนะครับในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้หลังจากข่าวได้แจ้งนะครับว่าได้มีการประชุมและอนุมัติจากรัฐมนตรีธรรมนัส พรหมเผ่าให้ทางพม.นำเรื่องนี้เสนอต่อครม.เพื่ออนุมัติงบประมาณต่อไปนะครับก็มีลุ้นนะครับที่จะได้เงินเพิ่มกันในปี 2567 นี้ยังไงก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาต่างๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ